안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ aespa ทั้ง 4 คนกัน ในตอนนี้นะครับได้มีรูปออกมาแล้วก็มีการออกมารายงานนะครับจากทาง Givenchy ว่า aespa ของเรานั้นที่เป็น Global Brand Ambassador ให้กับ Givenchy ในตอนนี้ได้มีการเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับที่ GIVENCHY Omotesando Store นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง รูปภาพที่ปล่อยออกมาในตอนนี้นะครับจากทาง Official ของ Givenchy ญี่ปุ่น หรือว่าจากทาง Givenchy Japan นั้นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสวยปังมากๆ แฟชั่นเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆสี่สาว aespa ของเรานั้นเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็แต่งตัวออกมาได้เก๋มากๆนะครับแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์ชัดเจน แล้วก็มี4ลุค4สไตล์กันไปเลยใครที่อยากแต่งตามเนี่ยก็สามารถนำเอาลุคของ4สาวนะครับไม่ว่าจะเป็น karina giselle winter แล้วก็ ningning เนี่ยไปเป็น reference ได้เลย สาวๆแต่ละคนนะครับก็สวมใส่เสื้อผ้าต่างๆ รวมไปถึงกระเป๋าแล้วก็เครื่องประดับต่างๆจาก Givenchy นะครับที่เป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจมากๆเลย winter ของเราเนี่ยมาในเสื้อสีขาวแล้วก็ถุงมือนะครับรวมไปถึงกางเกงยีนรองเท้าบูทปลายแหลมนะครับแล้วก็กระเป๋าของ Givenchy พร้อมกับสร้อยมุกนะครับที่เส้นใหญ่เส้นโตมากๆ ดูเป็นลูกคุณหนูลูกคุณใจมากๆเลยนะครับกับสีผมสีใหม่เข้ากันได้ดีลงตัวมากๆเลยในลุคนี้ giselle มาในชุด all black แล้วก็กระเป๋าสีขาวนะครับตัดกันได้ดีแล้วก็สวยลงตัวมากๆ ทรงผมเนี่ยก็เป็นคุณหนูมากๆเลยนะครับมัดรวบปกติแต่ว่าดูสวยแล้วก็อ่อนโยนมากๆ พี่ karina ของเราเนี่ยมาในลุคของสาวที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่นะครับกับชุดสีฟ้าแล้วก็รองเท้าส้นสูงที่เป็นบูทสูงขึ้นไป ทุกอย่างเนี่ยสีฟ้าหมดเลยแม้กระทั่งกระเป๋านะครับแต่ว่าสีนี้เนี่ยพี่ karina ของเราใส่แล้วสวยขึ้นมากๆ คนสุดท้ายน้องเล็กของวงอย่าง ningning นะครับเป็นเสื้อของ Givenchy ที่เรานั้นเนี่ยอาจจะเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ที่จีซูใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อแล้วก็กระโปรงบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยเราค่อนข้างชอบมากๆและ ningning ของเราใส่ออกมาเนี่ยก็ดูเก๋ดู fierce มากๆเลย นอกจากนั้นนะครับ ningning ของเราก็ยังเสริมความปังด้วยกระเป๋า แล้วก็รองเท้าที่ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันลงตัวได้ดีมากๆ มีความแฟชั่นมากๆเลยนะครับทั้ง 4 คน4สาวของเรานั้นก็ทำออกมาได้ดีลงตัวมากๆเลยกับการไปถ่ายรูป แล้วก็ไปเยี่ยมชม GIVENCHY Omotesando Store ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในฐานะของ Global Brand Ambassador จาก Givenchy นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบลุคนี้ของสี่สาว aespa กันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับลุคนี้ของสี่สาว aespa ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Givenchy หรือว่าชอบลุคไหนของใครกันมากที่สุดเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับเราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าลุคของ ningning เนี่ยประทับจิตประทับใจมากๆ พี่ karina เนี่ยก็สะดุดตามากเช่นเดียวกัน winter ของเราเนี่ยก็สวยคุณหนูมากๆที่สำคัญ giselle นั้นเนี่ยก็สวยเรียบแต่ก็ดูโก้ดูแพงมากๆเลยนะครับแต่ละคนแต่ละลุคเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆ ใครชอบลุคไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.